ที่นี่บ้านเกษตรฟาร์มตั้งอยู่เลขที่ สามสิบเก้า หมู่ สิบเอ็ด ตำบลประสุข อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ที่นี่เป็นสวนเกษตรเชิงผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีกับการปลูกพืชเศรษฐกิจพอเพียง เราใช้ในเรื่องของด้านเทคโนโลยีเข้ามาบริหารจัดการในเรื่องของระบบน้ำระบบปุ๋ยนะครับ การบริหารจัดการในการปลูกต่างๆนะครับ เข้ามาและก็ยังมีในเรื่องของระบบสมาร์ทโฟน ที่เข้ามาช่วยในการบริหารจัดการ ในสวนเกษตรของเราด้วยนะครับ สวนเกษตรของเราจะมีพืชด้วยกันหลากหลายชนิดที่เราปลูกเพื่อให้ผู้ที่สนใจผู้ที่มีความต้องการอยากศึกษาเรียนรู้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับได้แก่ก็จะมีผักสลัดมะเขือเทศเชอรี่ เมลอนและบัตเตอร์นัทนะครับรูปแบบการปลูกก็จะแตกต่างกันออกไป แล้วเรายังมีสวนเกษตรเชิงผสมผสานที่ นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาใช้ นอกจากนี้เรายังมีในเรื่องของหน้าร้านในการช่องทางในการจำหน่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านของที่สวนของเราเองนะครับ หน้าร้านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ไลน์ นะครับ